ในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะ ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการ สวมหน้ากากนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างมือเป็นการเว้นระยะหรือพยายามที่จะไม่ไปสัมผัสของสาธารณะ แต่เราจะเห็นนะครับว่า โควิดระลอก1ระลอก2ก็หยุดไปชั่วคราวเท่านั้นเองไม่ว่าเราจะปกป้องตัวดีขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นวัคซีนโควิดจึงเป็นทางออกครับที่จะทำให้ ทุกอย่างเนี่ยสามารถควบคุมได้ ในสถานการณ์โควิดเนี่ยนอกจากเชื้อโควิดแล้วเนี่ยนะครับก็มีโรคอีก2โรคที่คิดว่ามีความสำคัญซึ่งประชาชนน่าจะให้ความสำคัญครับนะครับคือโรคไข้หวัดใหญ่ นะครับกับ IPD โรคทั้ง2โรคเนี่ยมีอาการคล้ายเคียงกับโควิดมากนะครับคือทำให้เกิดไข้สูงและทำให้เกิดปอดบวมได้บางครั้งก็ทำให้เราเข้าใจผิด นะครับเช่นเป็นโรคทั้ง2โรคนี้ทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นโควิด2โรคนี้มีวัคซีนซึ่งมีความปลอดภัยแล้วใช้กันมานานนะครับเราก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนทั้ง2ตัวเนี่ยได้มากขึ้นในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดซึ่งอาจจะช่วยทำให้ปลอดภัยมากขึ้นครับนอกจากนั้นเนี่ยเชื้อ2ตัวเนี่ย มันมักจะตามหลังโควิดได้คือว่าแปลว่าเป็นโควิดก่อนแล้วก็มีไข้หวัดใหญ่กับ IPD เข้ามาแทรกซ้อนอันนี้ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลยครับนะครับคนที่ติดเชื้อ2เชื้อในเวลาเดียวกันเนี่ยมี โอกาสที่จะเสียชีวิตสูงมีโอกาสที่เชื้อจะลงปอดทั้ง2ตัวทำให้อาการรุนแรงมากครับ IPD เนี่ยเป็นกลุ่มโรคนะครับซึ่งประกอบด้วยโรค3โรคด้วยกันคือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็โรคปอดบวม นะครับทั้ง3โรคเนี่ยพบบ่อยในเด็กเล็ก แต่ในผู้ใหญ่เนี่ยมักจะมาด้วยเรื่องปอดบวมหรือปอดอักเสบเป็นหลักจึงมีชื่อเล่นว่าวัคซีนปอดบวม เพราะฉะนั้นวัคซีน IPD กับวัคซีนปอดบวมคือวัคซีนตัวเดียวกันครับในเด็กชอบเรียกว่าวัคซีน IPD แต่ในผู้สูงวัยชอบเรียกว่าวัคซีนปอดบวมบางคนก็เรียกว่าวัคซีนติดเชื้อในกระแสเลือดคือวัคซีนตัวเดียวกันครับเพราะว่า IPD ประกอบด้วย3โรคอย่างที่กล่าวมาครับ IPD เนี่ยทำให้เกิดโรคซึ่งค่อนข้างจะรุนแรงไม่ว่าจะเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ โรคติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็โรคปอดบวม เกือบทั้งหมดเลยครับต้องรับไว้รักษาในโรงพยาบาลอย่างน้อยก็ต้องให้น้ำเกลือให้ออกซิเจนแล้วก็อาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อ นะครับบางทีก็รุนแรงมากๆได้ครับโดยเฉพาะคนที่ มีลักษณะ ร่างกายสุขภาพอ่อนแอหน่อย ซึ่งเราก็มักจะไปโฟกัสในเด็กเล็ก กับผู้สูงวัยนะครับ 50 ปีขึ้นไป ยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่ครับ เวลาเป็นIPD หรือเป็นปอดบวมเนี่ยมักจะมีอาการรุนแรงมาก นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราสามารถที่จะป้องกันได้เนี่ยเราก็ควรจะหาโอกาสที่จะฉีดวัคซีนครับ วัคซีน IPD ก็มีประสิทธิภาพดีมากพอสมควรนะครับในการป้องกันโรค แต่ว่าความจำกัดของวัคซีนเนี่ยมันอาจจะมีอยู่บ้าง เนื่องจากสายพันธุ์ของเชื้อ ซึ่งเชื้อชื่อจริงๆมันชื่อเชื้อนิวโมคอคคัสนะครับ มันมีหลายสายพันธุ์มาก เราไม่สามารถที่จะบรรจุทุกสายพันธุ์ลงในวัคซีนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราบรรจุได้เยอะก็ดี วัคซีนไหนที่สามารถที่จะป้องกันได้หลายสายพันธุ์ก็จะดีกว่า เราก็เลยมีวัคซีนให้เลือกใช้หลายแบบนะครับวัคซีนที่ให้ใช้ในเด็กเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน ก็เป็นแบบ 10 สายพันธุ์กับ 13 สายพันธุ์ นะครับ 13 สายพันธุ์ก็แน่แหละก็ดีกว่า 10 สายพันธุ์เล็กน้อยนะครับ เราก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมไป ส่วนในผู้ใหญ่หรือในเด็ก โตขึ้นมาหน่อย เราจะมีวัคซีนแบบ 23 สายพันธุ์ นะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราก็เคยฉีดให้ผู้ใหญ่ไปเลย นะครับตั้งแต่แรก แต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยความรู้ใหม่เรารู้ว่าถ้าเราฉีดวัคซีน 13 สายพันธุ์นำไปก่อนเนี่ย มันจะดีกว่าการฉีดวัคซีน 23 สายพันธุ์ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเราก็เอาวัคซีนเด็กเนี่ยครับมาใช้ในผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นในผู้สูงวัยเราก็จะเริ่มต้นจาก 13 สายพันธุ์ก่อน เพราะวัคซีน 13 สายพันธุ์เนี่ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันได้สูง นะครับ 23 สายพันธุ์เนี่ยมันจะทำให้กว้าง การครอบคลุมมันกว้างกว่า เพราะฉะนั้นเราทำให้ เราฉีดด้วย 13 สายพันธุ์เพื่อให้ภูมิคุ้มกันสูง แล้วจากนั้นให้ 23 สายพันธุ์เพื่อให้มันคุมได้กว้างขึ้น ก็เชื่อว่าการฉีดแบบนี้น่าจะดีที่สุดในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยเราอาจจะฉีดวัคซีน 10 หรือ 13 สายพันธุ์แค่นั้นนะครับ ยกเว้นในเด็กที่มีโรคประจำตัวอาจจะกระตุ้นด้วย 23 สายพันธุ์ได้บ้าง แต่ในผู้ใหญ่หรือในผู้สูงอายุหรือในผู้ที่มีโรคประจำตัว นะครับ เราจะเริ่มด้วย 13 สายพันธุ์ และจากนั้นเว้นไปสัก ปีหนึ่งก็ได้ครับ 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วก็กระตุ้นด้วย 23 สายพันธุ์ แล้วก็จบแค่นั้นครับ จริงๆแล้ววัคซีนทุกชนิดสามารถฉีดร่วมกันได้ พร้อมกันในวันเดียวกันที่แขนคนละข้าง หรือที่ขาทั้งสองข้างได้ จะมีข้อยกเว้นคือวัคซีนใหม่ๆครับ เช่นวัคซีนโควิด เราอยากให้เว้นระยะห่างจากวัคซีนอื่นๆเนี่ย2 สัปดาห์ ทั้งหน้าและทั้งหลังนะครับ เพราะว่าเรากลัวอย่างนี้ครับ เรากลัวว่าเกิดอาการข้างเคียงขึ้น สมมุติเป็นอาการข้างเคียงจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็มาโทษว่าเป็นจากวัคซีนโควิด คาดว่าในอนาคตวัคซีนโควิดคงฉีดร่วมกับวัคซีนอื่นๆได้ทั้งนั้นนะครับเพราะเราก็ไม่อยากให้คนต้องมารับบริการหลายรอบฉีดโควิดและอ้าวเสี่ยงไป1รอบแล้วที่จะติดโควิด แล้วก็กลับบ้านไปอีก2สัปดาห์มาฉีดไข้หวัดใหญ่อีกแล้ว นะครับในอนาคตหรือในหลายประเทศในโลกนี้ฉีดพร้อมกันแล้วแต่ประเทศไทยขอก่อน ขอห่างจากวัคซีนอื่นๆ2สัปดาห์ วัคซีน IPD ก็ใช้มาเป็นเวลานานนะครับเป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยครับส่วนใหญ่ อาการข้างเคียงที่พบเนี่ยจะเป็นอาการข้างเคียงเฉพาะที่เช่นเจ็บบริเวณที่ฉีด เช่นถ้าหมอฉีดให้กับผู้สูงวัยจะบอกเลยบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าแขนบวมไม่ต้องตกใจนะเจอได้บ่อยๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่อาจจะเจอได้ก็อาจจะมีไข้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรที่รุนแรงไม่มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ไม่มีข้อห้ามหรือการเตรียมตัวมากมายเหมือนในวัคซีนโควิดนะครับเพราะนั้นก็ ไปฉีดได้ครับปลอดภัยมากครับ สำหรับวัคซีน IPD เนี่ยเราก็แนะนำใน เด็กกับในผู้ใหญ่เป็นวัคซีนของคน2วัยครับนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่1ก็คือเด็กต่ำกว่าอายุ5ปีลงมานะครับสามารถฉีดได้จำนวนครั้งที่ฉีดเนี่ยแล้วแต่อายุครับไปดูในรายละเอียดเอาเองนะครับอันที่2คือผู้สูงอายุครับ50ปีขึ้นไป ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ ยิ่งน่าฉีดนะครับเพราะว่าเป็นแล้วจะรุนแรงมากบางคนรอครับรอให้อายุมากขึ้นก่อนก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะภูมิคุ้มกันมันอาจจะสร้างไม่ดีตอน50นี่อาจจะสร้างภูมิดี80แล้วอาจจะสร้างไม่ค่อยไหว นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าจะฉีดในช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ50-60 ปีขึ้นไปเนี่ยครับ ได้ครับกลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่อยู่ตรงช่วงกลางครับ ระหว่าง 5-50 ปีแต่ดันมีโรคประจำตัวโรคประจำตัวนี้ก็คือโรคเรื้อรังต่างๆ ที่เป็น IPD หรือเป็นปอดบวมจากเชื้อนิวโมคอคคัสแล้วจะมีอาการรุนแรง หรือเป็นโรคที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ IPD ได้ง่าย กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาฉีดได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นวัคซีนของทุกวัยแต่โฟกัสในวัยเด็กเล็กกับวัยในผู้สูงอายุครับ ส่วนใหญ่เรามักจะ นัดเด็กมาฉีดที่อายุ2เดือนพร้อมกับคอตีบาดทะยักไอกรนโปลิโอ นะครับในหลายๆประเทศอาจจะฉีดเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น2เดือนเราก็จะฉีดคอตีบาดทะยักไอกรนโปลิโอ นะครับที่รัฐบาลให้เป็นวัคซีนพื้นฐานอยู่แล้ว ขณะที่วัคซีน IPD นะก็จะเป็นวัคซีนเสริม ซึ่งพ่อแม่จะต้องเสียตังค์เพิ่มเติม สามารถฉีดพร้อมกันได้ทั้งสองข้าง ก็จะเป็นวัคซีนรวม วัคซีน IPD นะครับแล้วก็หยอดโปลิโอนะครับยกเว้นว่าโปลิโอนั้นอยู่ในวัคซีนรวมแล้วก็ไม่ต้องหยอด แล้วก็หยอดโรต้า นะครับเราก็จะฉีดเนี่ยประมาณนี้ครับ2 เดือน 4 เดือน 6 เดือนพร้อมวัคซีนรวมไป แล้วไปกระตุ้นอีกทีหนึ่งตอนหลังขวบหนึ่งครับ